ไปครับ ขอคูณร้อยเลย ขึ้นบน โอ้โห ไม่ขึ้นบนวะ ซ้าย เออ สวยครับ คูณร้อย มาฮะ อืม ขวาไป โอ้ ขวาไปเอ้ย เกินไปวัยรุ่น โอ้โห อุ้ย คูณสองร้อยเก้าสิบครับ คุณผู้ชม ช็อตนี้ ห้าพันแปด อืม ต้องอย่างนี้ มันต้องอย่างนี้ เอาละครับ กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่ผ่านทางกันเข้ามาด้วยนะ วันนี้กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ บับเบิ้ลนะครับ วันนี้เราก็กลับมาอยู่ด้วยกันกับเกม Evil Eye นะครับคุณผู้ชมนะ เกมของค่าย hacksaw Gaming เช่นเคยนะครับ เอาละฮะ ก่อนที่จะเข้าไปรับชมสิ่งที่น่าสนใจ ฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปลุยกันเลยฮะ วันนี้ผมพกทุนมา ห้าพัน บาทนะคุณผู้ชมนะ วันนี้เราก็จะมาซื้อ ซื้อฟรีเกมแหละ แต่ผมไม่กล้าซื้อ สี่พัน เท่าไหร่นะ เพราะว่ากลัวมันจะเจ็บหนักนะ งั้นเราเปิดที่นี้ก่อนก็ได้ครับ ไปฮะ สองพัน บาท ลุยเลยครับ เบ็ดยี่สิบ ขอแบบปังๆเลย มา ขอคูณหนักๆเลย อืม อุ้ย ตาหันขวาครับ สวย คูณเก้ามาครับ ลูกตาลงมา หันซ้าย เออ คูณสิบสามครับ โอ้ ลูกตาไม่ลง อืม หันบน ขึ้นบน โอ้โห ไม่ขึ้นบนวะ ขึ้นบนนี่ได้คูณ อุ้ย โอ้ ไม่มีอะดิ อ๋อ มันแจก เออ หันไป ลงมาโอ้ ลูกตาไม่ลง ลงมาหน่อย โอ้โห ไม่มี ได้คูณหนึ่ง โอ้โห อย่างนี้จบละ ลูกตาลงมา โอ้โห ไม่ลง อย่าบอกนะ คูณสี่สิบห้า เก้าร้อย โอ้ย ซื้อสองพันให้คืนเก้าร้อย โอ้ย จะบ้าตาย อ่า อีกสักรอบก็ได้อ่ะ มาโอ้ ท้อเลยเจอแบบนี้ ซื้อสองพันนะคุณผู้ชม อุ้ย ตุ๊กตาเยอะครับ ไปครับ ขอคูณร้อยเลย ขึ้นบน โอ้โห ไม่ขึ้นบนวะ ซ้าย เออ สวยครับ คูณร้อย มาฮะ คูณสิบด้วยช็อตนี้ อืม ขึ้นบน อุ้ย สวยครับ แจกไปครับ เออ มาดิ อุ้ย ช็อตนี้ได้เยอะอยู่คุณผู้ชม อุ้ยมาอีกแล้ว ไอ้คูณสิบสีแดงคืออะไรวะ หันขวาไปเออมา แจกไปอีกครับ ซ้ายโอ้ ผมอยากลองขวานะ มาครับ เอออุ้ยเท่าไหร่แล้ววะเนี่ย อุ้ย มาครับมาอีกช็อตนี้ขึ้นบนไปฮะ แล้วยังไงต่อครับ ซ้ายขวาเออ อืมน่าจะลงมาเจ็ดนะ ลูกตาลงมาโอ้ไม่มี นี่ อุ้ยมาอีกครับลูกตามาเรื่อยๆเลยคุณผู้ชม ขึ้นบนไป คนหนึ่งได้อยู่ ลูกตาลงมา อืมขวาไป โอ้ขวาไปเอ้ยเกินไปวัยรุ่นโอ้โห อุ้ยคูณสองร้อยเก้าสิบครับคุณผู้ชมช็อตนี้ ห้าพันแปดอืมต้องอย่างนี้มันต้องอย่างนี้ มันต้องอย่างนี้อืม มาผมซื้อนี้เลย รอบนี้ผมซื้อนี้เลย ไปครับ จัดเลยฮะ สี่ตัว ขอแบบโหดๆเลย ขอแตกหมื่นอ่ะ คูณยี่สิบโอ้ย ลูกตาอุ้ย หันลงมาหน่อยเอ้า เฮ้ยโอ้จบแล้ว อย่าบอกนะว่า อย่านะ หันลง เท่าไหร่ สองร้อยแปดสิบแปดโอ้ สองร้อยเก้าสิบ คุณผู้ชมผมว่า มัน ไม่ใช่แล้วอ่ะ ดูดิ ซื้อ สี่พัน ได้คืน สามร้อยเก้าสิบสี่ อะไรวะ โอ้เมื่อกี้ยังคุ้มกว่าเลย อืม สี่พัน เลยนะ วันนี้ผมไม่ยอมขอคืนไม่ยอมครับ มา โอ้แม่งน่าเกลียดเกินอ่ะซื้อ สี่พัน มันให้ สามร้อยเก้าสิบสี่ อ่ะ โอ้น่าเกลียดเกิน อย่าบอกนะรอบนี้ก็ไม่ได้อะหมดตูดเลยนะ หันลง เออ เท่าไหร่ ห้าร้อยสี่สิบครับ ห้าร้อยห้าสิบสอง โอ้ลูกตาไม่เข้า อืมเนี่ยพอลูกตาเข้ามันก็ไม่มีตัวแตก เฮ้ยเกินไปหันลงหันขวา โอ้โหร้อยยี่สิบแปดอะไรวะ เฮ้ยโหเกินไปสี่พันอะไรครับเนี่ย ซื้อสี่พันอะไรครับ What งงเป็นไก่ตาแตกซื้อสี่พันดูมันแตกดิเชี่ยอะไรวะเนี่ย โอ้โห จบเลยอย่างเงี้ย ผมท้อเลยอะพอดีกว่า เอาละครับ ผมก็ขอปิดคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะ ก่อนที่จะจากกันไปฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ แล้วมารอรับชมกันว่าคลิปหน้าจะเป็นเกมอะไรนะ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ